โอเคนะคะ วันนี้ก็มาทำความเข้าใจในเรื่องของการถ่ายโอนความร้อนนะคะ ก็มีเด็กๆหลายคนเนี่ยจะทำการสอบปลายภาคเนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาบางส่วนมาทยอยทบทวนให้เรื่อยๆนะคะ อ่า วันนี้ก็จะมาเอ่อให้เทคนิคดีๆนะคะ ในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับการถ่ายโอนความร้อนนะคะ เอ่อโดยการถ่ายโอนความร้อนเนี่ยเราจะจำแนกได้สามแบบนะคะ นั่นก็คือก็จะมีการนำความร้อนนะคะ การพาความร้อนแล้วก็การแผ่รังสีความร้อนนะคะ ทีนี้ครูก็จะให้ข้อสังเกตง่ายๆนะคะ ในส่วนของเอ่อการถ่ายโอนความร้อนทั้งสามแบบนะคะ ซึ่งจะมีข้อสังเกตก็คือ ก็จะมีแหล่งกำเนิด และก็จะมีตัวกลางที่จะช่วยในการถ่ายโอนความร้อน ซึ่งก็จะมีสามสถานะนะคะ นั่นก็คือมีสถานะของแข็งของเหลว และก็ก๊าซนะคะ และอันนี้คือส่วนที่สองเนาะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่สามก็คือตัวรับความร้อนนะคะ ก็จะมีองค์ประกอบสามส่วนหลักๆนะคะ ก็คือให้ข้อสังเกตมีแหล่งกำเนิด ตัวกลาง แล้วก็ตัวรับนะคะ ทีนี้มาให้เทคนิคก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอ่อเราจะไปดูว่าเอ่อมันมีความสัมพันธ์กันยังไงบ้าง ทีนี้มาดูข้อสังเกตนะคะ เกี่ยวกับการถ่ายโอนความร้อนทั้งสามแบบเนาะ ซึ่งครูก็จะให้ข้อสังเกตนะคะ เป็นแบบเอ่อเทคนิคที่เราสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ในอันแรกนะคะ ก็คือการนำความร้อนอ่าในการนำความร้อนเนี่ย ข้อสังเกตเนาะ จะมีสามส่วนที่ครูบอกไปเมื่อตะกี้นะคะ ก็คือจะมีแหล่งกำเนิดตัวกลางตัวรับนะคะ ให้สังเกตว่าทั้งสามส่วนเนี้ยจะอยู่ติดกันอ่านะคะ อันนี้ก็คือให้ข้อสังเกตเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวกลางนะคะ ที่จะช่วยในการถ่ายโอน โดยตัวกลางเนี่ยก็จะมีสถานะเป็นของแข็งนะคะ เคลื่อนที่ไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นคีย์เนาะ ให้คีย์ไปเลยในเรื่องของการนำความร้อนนะคะ ต่อไปส่วนในแบบที่สองนะคะ ก็คือการพาความร้อนนะคะ ในการพาความร้อนเนี่ย ทั้งสามส่วนนะคะไม่อยู่ติดกัน อืมแหล่งกำเนิดตัวกลางตัวรับไม่ได้อยู่ติดกันเนาะอันนี้ให้ข้อสังเกตนะคะ แล้วมันก็จะมีตัวกลางที่ช่วยในการถ่ายโอนนะคะก็คือจะมีสถานะที่เป็นของเหลวและก๊าซ แล้วตัวกลางเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ได้ด้วยนะคะ อ่าอันนี้ให้เป็น keyword ไว้เนาะ ส่วนที่สามแบบที่สามนะคะก็คือการแผ่รังสีความร้อน การแผ่รังสีความร้อนเนี่ยมีแค่แหล่งกำเนิดกับตัวรับ และสองส่วนนี้จะไม่อยู่ติดกันนะคะและจะไม่มีตัวกลางที่ช่วยในการถ่ายโอน นะคะอันนี้ให้ข้อสังเกตไว้ นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวครูจะมาให้ทำความเข้าใจมากขึ้นนะคะเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดตัวกลางตัวรับทั้งสามเอ่อทั้งสามส่วนที่ครูอธิบายไปนะคะแหล่งกำเนิดก็อย่างเช่นเอ่อกองฟืนหรือเตาไฟนะคะก็คือเราเรียกว่าเป็นแหล่งกำเนิดความร้อนเนาะ อันนี้ง่ายๆตัวกลางก็จะมีอะไรบ้างตัวกลางนะคะก็จะมีได้ทั้งสามสถานะนะคะก็คือของแข็งของเหลวและก็ก๊าซนะคะในส่วนของก๊าซเนี่ย เอ่อก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะอ่าอันนี้ก็เป็นเหมือนไอน้ำนะคะของเหลวก็คือน้ำแล้วก็ของแข็งอ่าก็แล้วแต่ภาชนะหรือวัตถุต่างๆนะคะที่จะรับความร้อนเข้ามานะคะจริงๆแล้วตัวกลางเนี่ยหรือเราเอ่อเราอาจจะเรียกว่ามันเป็นตัวรับความร้อนก็ได้เนาะเพราะรับแล้วก็เป็นเอ่อทั้งตัวรับแล้วก็ตัวส่งก็คือถ่ายโอนไปยังตัวที่รับความร้อนอีกทีหนึ่ง แต่ก็เป็นตัวรับความร้อนในลำดับแรกเข้าใจไหมเนี่ย <laughs> นะคะก็เดี๋ยวค่อยไปทำความเข้าใจกันอีกทีเนาะอันนี้ก็ตัวรับอืมตัวรับนะคะ ก็มันแล้วแต่ภาชนะหรือวัตถุนะคะที่จะรับความร้อนเข้ามาก็จะเป็นเอ่อเป็น เอ่อ วัตถุสิ่งของหรือสิ่งมีชีวิตก็เป็นตัวรับความร้อนได้หมดเลยนะคะในส่วนนี้ ทีนี้ก็มาทำความเข้าใจมากขึ้นเนาะเกี่ยวกับลักษณะในแต่ละส่วนนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าที่ครูบอกว่าแหล่งกำเนิดตัวกลางตัวรับเนี่ยมันถ่ายโอนความร้อนกันยังไงนะคะในแบบแรกนะคะการนำความร้อน ในการนำความร้อนให้คีย์ไปแล้วว่าตัวกลางเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะอันนี้ครูก็จะยกตัวอย่างมาอย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็นภาชนะอลูมิเนียมเห็นไหม ในภาชนะเอ่อในภาชนะอลูมิเนียมเนี่ย ก็จะมีสามส่วนใช่ไหมคะให้ข้อสังเกตแหล่งกำเนิดก็คือตัวไหนคะ แหล่งกำเนิดเนี่ย ก็จะเป็น เตาไฟถูกไหม นี่คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่ตัวกลางตัวกลางเนี่ยก็คือภาชนะอลูมิเนียมส่วนที่สอง แล้วก็ตัวรับก็คือน้ำ นะคะน้ำก็จะเป็น ตัวรับ เห็นไหมสามส่วนนี้อยู่ติดกันแล้วก็ตัวกลางเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ ก็คือจากภาพเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการนำความร้อนนะคะ เอ่อโดยก็จะมี ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งกำเนิด ตัวกลางแล้วก็ตัวรับ เนี่ยอันนี้เปลวไฟก็จะเป็นแหล่งกำเนิดนะคะ เอ่อส่วนที่สองภาชนะอลูมิเนียมนะคะก็จะเป็นตัวกลางนะคะนี่คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองส่วนตัวรับก็จะเป็นน้ำนะคะอันนี้ก็คือส่วนที่สาม ทีนี้เนี่ยก็จะอธิบายในระดับอะตอมเนาะว่ามันมีการถ่ายโอนความร้อนยังไงนะคะซึ่งเราจะพูดถึงตัวกลางก็คือภาชนะของอลูมิเนียมนั่นเองนะคะ ก็คือส่วนที่สอง อ่าก็คือตรงนี้นะคะ ทีนี้มาดูในภาชนะอลูมิเนียมเนี่ยถ้าเราเอ่อ เล็กลงไปในระดับอะตอมนะคะในระดับอะตอมเนี่ยพวกเราก็คงจะเรียนเกี่ยวกับธาตุและสารประกอบมาแล้วเนาะก็จะเข้าใจว่าในระดับอะตอมเนี่ยก็คือส่วนที่เล็กที่สุดของสสารนะคะ ทีนี้ในระดับอะตอมเนี่ย ก็อันนี้ก็จะเป็นหม้ออลูมิเนียมนะคะ นี่ก็คือตรงส่วนนี้นะคะ โดยในหม้ออลูมิเนียมเนี่ยก็จะมีอะตอมเล็กๆอยู่เห็นไหมอันนี้เริ่มจาก บนลงล่างนะแต่ภาพเนี่ยมันมันจากล่างขึ้นบนนะคะแต่เดี๋ยวในส่วนของการอธิบายเนี่ย ก็จะอธิบายตั้งแต่หม้ออลูมิเนียมได้รับความร้อนนะคะ ก็เราจะเห็นว่าในอะตอมเล็กๆของหม้ออลูมิเนียมเนี่ยตอนแรกเป็นสี เป็นสีอะไรคะ ก็คือเป็นสีฟ้าถูกไหม อ่าตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นมีอะตอมเนี่ย อ่าเป็นสีฟ้า เนี่ยเป็นสีฟ้านะคะเนี่ย ทีนี้แต่ละอะตอมเนี่ยก็จะเริ่มได้รับความร้อนจากเปลวไฟนะคะอันนี้ก็คือเตาแก๊ส แล้วเราจะเห็นว่ามันเริ่มมีสีแดงมากขึ้นเห็นไหมคะ โดยสีแดงเนี่ยก็คือพลังงานความร้อนนะคะก็จะมีการถ่ายเทไปยังอะตอมที่อยู่ใกล้ที่สุดนะคะ ก็คือในอะตอมแรก นี่ ในอะตอมตรงนี้จะได้รับความร้อน พลังงานความร้อนเขาเรียกว่ามันก็เกิด เหมือนเอ่อคล้ายกับลักษณะของการแพร่ ก็คือตรงนี้มีพลังงานความร้อนมากก็จะแพร่จากมาก จากบริเวณที่มีพลังงานความร้อนมากไปน้อยนะคะ ก็คือจากตรงที่เป็นสีแดงเนี่ยมันก็จะ เอ่อไปหาอะตอมที่เป็นสีฟ้าก็คือไม่มีพลังงานนะคะ ก็จะเกิดการถ่ายโอนความร้อนไปเรื่อยๆ อ่า เดี๋ยวอันนี้เลื่อนมา เกิดการถ่ายโอนความร้อนไปเรื่อยๆในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือภาชนะอลูมิเนียมเนาะ จนแต่ละอะตอมเนี่ยก็คือได้รับพลังงานความร้อนเต็มที่เนาะ แล้วในภาชนะอลูมิเนียมเนี่ยก็จะมี ส่วน เอ่อ เขาเรียกว่าตัวรับนะคะ อันนี้ในสถานะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำ น้ำที่อยู่ในภาชนะเนี่ยก็จะได้รับความร้อน ก็ถ้าเล็กลงไประดับอะตอมอีกก็คืออะตอมของน้ำที่อยู่ติดกับภาชนะอลูมิเนียมเนี่ยก็จะได้รับความร้อนต่อมาเรื่อยๆเนี่ย นะคะ อันนี้น้ำเนี่ยมันก็จะเกิดการมันต่างกับการนำความร้อนเนาะตะกี้ภาชนะอลูมิเนียมเป็นตัวกลางที่ช่วยในการถ่ายโอนความร้อน ก็คือเอ่อเรื่องของการนำแต่น้ำเนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่า เอ่อถ้าเกิดได้รับความร้อนไปแล้วเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่ไปได้นะคะซึ่งจะ เอ่อจะเป็นการต่อในหัวข้อที่สองเรื่องของการพาความร้อนนั่นเองเนาะที่ครูบอกว่ามันต่อเนื่องอันนี้ก็จะเป็นโฟกัสที่โมเลกุลของน้ำนะคะ ก็มันจะสอดคล้องกันพอดีแต่ถามว่าจริงๆแล้วก็มีการถ่ายโอนความร้อนได้หลายๆรูปแบบเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูตัวอย่างในภายหลังนะคะ ในส่วนนี้ก็คือเรื่องของการพาความร้อน keyword นะคะก็คือตัวกลางเคลื่อนที่ได้ อ่าเคลื่อนที่ได้ยังไงก็คือถ้าเอ่อเราทำความเข้าใจในอันดับแรกนะเอ่อ ในเรื่องของการนำความร้อนอันนี้เราจะพูดถึงโมเลกุลของน้ำนะคะ ในการพาความร้อนเนี่ยตัวกลางที่จะถ่ายโอนก็จะเป็นของเหลวกับก๊าซ อันนี้ก็จะเป็น แหล่งกำเนิดส่วนที่หนึ่งนะคะ ตัวกลางก็คือ ภาชนะอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็ตัวรับก็คือน้ำก็คือส่วนที่สามนะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่า เอ่อในการพาความร้อนเนี่ยถ้าเราพูดถึงภาชนะอลูมิเนียมเนี่ยเราจะพูดถึงการนำความร้อนนะคะแต่ซึ่งมันจะอยู่ติดกันถูกไหมแต่ในการพาความร้อนเนี่ยแหล่งกำเนิดกับตัวรับเนี่ยไม่ได้อยู่ติดกันนะคะ แหล่งกำเนิดตัวกลางตัวรับเนี่ยไม่ได้อยู่ติดกันอ่าเรามาดูนะคะว่า ในอันแรกเนี่ยโมเลกุลของน้ำถ้าเราดูที่เป็นสีแดงนะคะในสีแดงเนี่ยเราจะพบว่า เป็นอนุภาคของน้ำที่มันได้รับความร้อนเต็มที่นะคะ เขาก็จะมีพลังงานมากพอแล้วก็เคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบนนะคะให้ดูที่สีแดงเนาะสีแดงเนี่ยให้เห็นลักษณะอนุภาคของน้ำที่ ที่เคลื่อนที่ไปข้างบนได้นะคะ อืมเนี่ย เหมือนได้กินข้าวอิ่มอ่ะมีพลังงานมากพอนะคะอนุภาคก็จะเคลื่อนที่แล้วถ้ามีพลังงานมากๆเนี่ยก็จะ เอาชนะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคเนาะถ้านักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับหลักการที่ว่าเอ่อของเหลวกลายเป็นก๊าซจำได้ไหมคะ ก็คือได้รับความร้อนใช่ไหมได้รับความร้อนหรือได้รับพลังงานความร้อนมากพอนะคะก็จะสามารถเอาชนะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคอันนี้ก็จะเป็นโมเลกุลของน้ำ นะคะ อันนี้ก็เป็นโมเลกุลของน้ำถูกไหม แล้วพอมัน สมมุติว่าอนุภาคนี้ได้รับพลังงานความร้อนมากที่สุดก็จะหลุดนะคะคำว่าหลุดเนี่ยก็คือเอาชนะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคของน้ำเนี่ย คืออนุภาคของน้ำเนี่ยมันจะมีแรงเชื่อมแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคถูกไหมคะ อ่ามีญาติมาหา <laughs> เสียงดีมากนะคะ <laughs> มาโหยหวนอยู่แถวๆนี้เนาะ นี่ ก็จะหลุดนะคะ ก็จะหลุดแล้วก็หลุดออกไปนะคะก็จะกลายเป็นก๊าซนั่นเองนะคะ อืมเนี่ย ก็จะ เอาสีฟ้า อันนี้ก็จะเป็นโมเลกุลของไอน้ำที่หลุดออกไปนะคะอันนี้ ใน ก๊าซในสถานะก๊าซเนี่ยเขาก็จะพาความร้อน เอ่อถ้าอย่างเช่นพูดถึงการนึ่งซาลาเปาอย่างเงี้ยก็จะเอ่อจะมีถาดซาลาเปาอยู่ข้างบน เนี่ยก็จะเป็นอนุภาคของไอน้ำนะคะ ทีนี้ เอ่อส่วนอนุภาคของน้ำที่มีพลังงานต่ำ ก็จะถูกเคลื่อนที่ลงมาข้างล่าง แล้วก็มารับความร้อนแล้วก็กลายเป็นก๊าซนะคะซึ่งเป็นวัฏจักรแบบนี้เรื่อยๆนะคะไปจนน้ำเนี่ยมันระเหยกลายเป็นก๊าซหมดนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการพาความร้อนนะคะ ต่อไปส่วนที่สามก็คือการแผ่รังสีความร้อนนะคะการแผ่รังสีความร้อนก็คือจะไม่อาศัยตัวกลางนะคะแล้วก็มีแค่แหล่งกำเนิดกับตัวรับแล้วก็ไม่ได้อยู่ติดกันนะคะอันนี้ถ้ายกตัวอย่างก็คือ อันนี้จริงๆหม้อต้มน้ำไม่ได้เนาะ อ่าให้ยกตัวอย่างอันนี้เนี่ยก็คือแหล่งกำเนิดก็คือความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะแล้วก็โลกของเราเนี่ยก็รับความร้อนจากดวงอาทิตย์โดยที่โลกของเราก็ไม่ได้ไปแตะกับดวงอาทิตย์ถูกไหมแต่จะได้รับรังสีความร้อนเข้ามานะคะ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของแบบฝึกทักษะนะคะก็อันนี้ก็เป็นจากภาพเนาะที่ครูอธิบายไปบ้างแล้วเดี๋ยวในการทำแบบฝึกทักษะเนี่ยก็ให้เราทำความเข้าใจมากขึ้นนะคะ โอเคมาดูในข้อที่หนึ่งนะคะจากภาพ ที่เราเห็นเนี่ยเป็นการถ่ายโอนความร้อนแบบไหนบ้างนะคะ หมายเลขหนึ่งน่าจะเป็นอะไรคะ หมายเลขหนึ่งเนี่ยถ้าเราเห็น หัวลูกศรเนี่ยชี้ออกเห็นไหม อืมน่าจะเป็นอะไรคะก็คือการแผ่รังสีนะคะ อ่าอันนี้ก็คือแผ่รังสีนะคะ หมายเลขสอง นะคะก็เกิดขึ้นในของเหลวรับความร้อนแล้วก็เคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบนจนหลุดจนหลุดไปเป็นก๊าซจำได้ไหมคะ อ่านะคะอันนี้ก็ควรจะเป็นในเรื่องของการพาความร้อนนะคะ ส่วนหมายเลขสามเห็นไหม อนุภาคเป็นของแข็งนะคะ ก็เช็คได้เลยถ้าของแข็งเนี่ย ก็สังเกตง่ายๆเลยก็มีในเรื่องของการนำความร้อนนะคะ อ่าให้ก็สังเกตง่ายๆเนาะอืม ก็จะมีสามส่วนนะคะหมายเลขหนึ่งแผ่รังสีสองการพาสามการนำเนาะจบข้อที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็ให้ทำความเข้าใจแล้วก็ให้ keyword นะคะก็สังเกตง่ายๆเนาะ ต่อไปหมายเลขใดบ้างต้องอาศัยตัวกลางในการถ่ายโอนความร้อนนะคะข้อที่สอง หมายเลขไหนคะ ก็หมายเลขที่ต้องอาศัยตัวกลางในการถ่ายโอนนะคะนั่นก็คือหมายเลขสองนะคะก็คือการพาความร้อนแล้วก็หมายเลขสามก็คือการนำความร้อนนะคะ โอเคใครถูกหมดแล้วบ้างสองข้อ <laughs> นะคะ ต่อไปอ่ามาดูข้อที่สามเดี๋ยวไม่ต้อง ดูเฉลยก่อน <laughs> นะคะการถ่ายโอนความร้อนหมายเลขใดที่ตัวกลางเคลื่อนที่ได้ และหมายเลขใดที่ตัวกลางเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ อ่าตัวกลางเคลื่อนที่ได้ก็คือหมายเลขสองใช่ไหมคะก็คือการพาความร้อนอันนี้ก็จะเป็นอนุภาคของน้ำได้รับความร้อนแล้วก็เคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบนจนหลุดไปเป็นก๊าซ แล้ว สถานะก๊าซเนี่ยหรือไอน้ำเนี่ยก็สามารถพาความร้อนต่อไปได้อีกนะคะอันนี้ก็คือตัวกลางเคลื่อนที่ได้ ส่วนตัวกลางเคลื่อนที่ไม่ได้ก็คือหมายเลขสามนะคะหมายเลขสามก็คือการนำเห็นไหม อ่า ก็คือแหล่งกำเนิดตัวกลางตัวรับอยู่ติดกันแล้วก็สถานะเป็นของแข็งนะคะ อืม ก็คือหมายเลข หนึ่งหมายเลขหนึ่งเนี่ยไม่มีตัวกลางอยู่แล้วนะคะก็คือการแผ่รังสีหมายเลขสองตัวกลางเคลื่อนที่ได้ก็คือการพาความร้อนนะคะส่วนหมายเลขสามตัวกลางเคลื่อนที่ไม่ได้ก็คือการนำความร้อนนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะให้เราเรียงลำดับตัวกลางที่ถ่ายโอนความร้อนได้ดีที่สุด นะคะ ถ้าถ่ายโอนความร้อนได้ดีที่สุดก็ต้องเอ่อพูดถึงสถานะน่าจะเป็นสถานะอะไรคะ สถานะของ ติ๊กตอกติ๊กตอกกลิ้งก็มีของแข็งของเหลวแล้วก็ก๊าซ อะไรน่าจะถ่ายโอนความร้อนได้ดีที่สุดบ้าง ถ่ายโอนความร้อนได้ดีที่สุดก็คือสถานะของแข็งนั่นเองนะคะเห็นไหมเราจะเห็นว่าภาชนะที่เราเอามาใช้นะคะไม่ว่าในการปรุงอาหารนะคะหรือเอ่อการที่ต้องใช้ความร้อนเนี่ย เราก็จะใช้ของแข็งเนาะ ก็คือสถานะของแข็งถ่ายโอนความร้อนได้ดีที่สุดนะคะ รองลงมาก็จะเป็นของเหลวแล้วก็ก๊าซนะคะถ่ายโอนความร้อนได้น้อยที่สุดเนาะ ต่อไปข้อที่หกอ่าอันนี้ก็จะเป็นการจำลองเหตุการณ์นะคะแล้วก็ให้ทำความเข้าใจเนาะแก้วกาแฟ ได้รับความร้อนจากน้ำ อ่าเป็นการถ่ายโอนความร้อนแบบไหนคะ แก้วกาแฟก็คือให้เราสังเกตว่า แก้วกาแฟเนี่ย แก้วกาแฟกับน้ำนะคะถ้าครูให้ keyword ง่ายๆก็คือ มันอยู่ติดกันไหม ก็คือน้ำเนี่ยถ่ายโอนความร้อนแก้วกาแฟได้รับความร้อนจากน้ำหมายความว่า อนุภาคของกาแฟเนี่ยนะคะ อ่า อยู่ติดกับแก้วถูกไหมแล้วก็มีการถ่ายโอนความร้อนมายังแก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำก็จะเป็นตัวรับความร้อนซึ่ง เอ่อ มันอยู่ติดกันเนาะก็จะเป็นเรื่องของการนำความร้อนนั่นเองนะคะอืม ก็ตัวกลางแหล่งกำเนิดก็คือเอ่อน้ำจากกาแฟตัวกลางก็คือโมเลกุลของน้ำ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ การให้ความร้อนแก่อาหารโดยใช้เตาไมโครเวฟ ข้อนี้ก็ออกข้อสอบบ่อยเหมือนกันนะคะ ก็ให้ข้อสังเกต อันนี้เตาไมโครเวฟเนาะ เตาไมโครเวฟถามว่าอาหารเนี่ยจะไปสัมผัสกับเตาโดยตรงไหม ก็ไม่ใช่ถูกไหมคะ ในลักษณะการทำงานของเตาไมโครเวฟเนี่ย ก็จะมีการแผ่ รังสีความร้อนนะคะ มาที่อาหาร อืม นี่ก็จะมี รังสีความร้อนเนี่ย อ่า หลุดปากไปแล้ว รังสีความร้อนนะคะ มาที่อาหาร อาหารก็จะมีได้รับความร้อนนั่นเองนะคะ แต่ไม่ได้สัมผัสกัน แล้วก็ไม่มีตัวกลางที่ช่วยในการถ่ายโอนความร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็คือจะเป็นการแผ่รังสีความร้อนนั่นเองนะคะ ก็ จำไว้เลยเนาะ เตาไมโครเวฟกับความร้อนจากดวงอาทิตย์นี่แหละง่ายๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการแผ่รังสีความร้อนนะคะ อันนี้ก็ออกสอบ บ่อยบ่อยมากนะคะ อืม เพราะเป็นการปล่อยคลื่นไมโครเวฟไปยังอาหารโดยไม่ผ่านตัวกลาง ต่อไปมาดูข้อเก้านะคะ ข้อเก้าเนี่ยก็เป็นการจำลองเหตุการณ์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ให้ทำความเข้าใจเนาะ การระบายความร้อนผ่านช่องลมบริเวณเพดานของบ้าน เป็นการถ่ายโอนความร้อนแบบไหน อ่า นะคะ ช่องลม ช่องลมเนี่ย พูดถึงสถานะอะไรนั่นเองคะ ง่ายๆเลย <laughs> ช่องลมก็คือก๊าซนั่นเองถูกไหม โมเลกุลของอากาศ ที่มันเคลื่อนที่ได้ไหม เคลื่อนที่ได้ก็จบเลยนะคะ นี่ไง มวลอากาศจะมีการเคลื่อนที่นะคะ ก็จะเป็นการพาความร้อนนะคะ เดี๋ยวมาดูหลักการนิดนึงเนาะ ก็ในบ้านนะคะ อันนี้ จะเป็น เอ่อ ถ้าเราสังเกตตามบ้านเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาจะมีลูกหมุนตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าลูกหมุนระบายอากาศ ก็จะอาศัยแรงลมธรรมชาติ คือลูกหมุนเนี่ย เป็นเสมือน เอ่อ แหล่งก็คือรับความร้อนมาจากภายในบ้านนะคะ ทำไมต้องเป็นลูกกลมๆแบบนี้ ก็เพื่อที่จะได้ได้รวบรวมโมเลกุลของอากาศที่มันมีพลังงานความร้อนไว้ในนี้ไง นะคะ เนี่ย โมเลกุลของอากาศก็จะกองกันอยู่ในนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวครูมาอธิบายหลัก เบื้องต้นเลยนะคะ โดยอากาศที่ ร้อนเนี่ยพอได้รับความร้อน อันนี้โมเลกุลของอากาศที่ร้อน สมมุติในบ้านเนี่ยได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์มาใช่ไหม ในบ้านมันร้อน ก็จะมีโมเลกุลของอากาศที่ได้รับความร้อนก็คือเคลื่อนที่ขึ้นข้างบน ส่วนโมเลกุลที่เย็นเนี่ยเขาก็จะไม่มีพลังงานความร้อนไง เขาก็จะอยู่ข้างล่างถูกไหมคะ อืม อันนี้ไม่ได้ทานข้าวไง ก็จะเย็นๆหน่อย ก็จะ ไม่มีแรงในการเคลื่อนที่ขึ้นไปนะคะ แต่สีแดงเนี่ยก็คือโมเลกุลของอากาศที่ได้รับพลังงานความร้อน ได้ทานข้าวเยอะๆนะคะ มีพลังงานมาก <laughs> นะคะ ก็เปรียบเทียบเนาะ ก็จะมีการเคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบนเห็นไหมคะ นี่ เคลื่อนที่ไปไหน เคลื่อนที่มาที่นี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกหมุนนะคะ ลูกหมุนเนี่ยจะเป็นเหมือนตัวที่แบบว่า อ่า เราขึ้นรถไฟแล้วนะ รถไฟจะออกแล้ว <laughs> ประมาณนั้นนะคะ เป็นตัวที่เก็บความร้อน โมเลกุลไว้ในนี้ อนุภาคของความร้อนทีเดียวนะคะ แล้วทีนี้ก็จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าโมเลกุลของอากาศจากภายนอกนะคะ หรือเราเรียกว่าลมง่ายๆเนี่ย ลมที่มี ลมเนี่ยมันก็เป็นอนุภาคที่เย็นนะคะ ใช่ไหม เนาะ ก็จะมีแรงอนุภาคของอากาศที่เคลื่อนที่มาก็คือแรงลมก็จะเคลื่อนที่ผ่านลูกหมุนอันนี้นะคะ ก็จะพัดพาความร้อนออกไปด้วยนะคะ ความร้อนก็จะถูกระบายออกไป อันนี้ก็จะเป็นหลักการทำงานนะคะ ก็จะเป็นวงจรแบบนี้เนาะ ข้อนี้ก็ออกสอบเยอะเหมือนกัน แต่ง่ายๆเลยถ้าพูดถึงโมเลกุลของก๊าซก็การพาความร้อนนั่นเองนะคะ มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะ ก็จบแค่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกทักษะที่ให้เราทำความเข้าใจนะคะ โอเค งั้นก็เดี๋ยว เอ่อ รอบหน้าเนี่ยอาจจะเป็นการทบทวนนะคะ ก่อนสอบปลายภาคเนาะ อาจจะให้ keyword ของในเนื้อหาเรื่อง เอ่อ ในเทอมที่หนึ่งเนี่ยนะ ก็จะให้ keyword ที่เราทำความเข้าใจไปนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยก็จะเป็นการ เอ่อ ทบทวนข้อสอบปลายภาคเนาะ เดี๋ยวดูมี keyword อันไหนที่น่าสนใจก็เดี๋ยวจะเอามาฝากนะคะ โอเค วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย